มาดูระยะดีกว่า เมื่อครั้งก่อนเรามีสี่ระยะของโรคข้อเข่า ของหมอนรองกระดูกก็มีระยะของเขาเหมือนกันนะครับ ระยะที่หนึ่งครับ อ่า ตามภาพเนาะ อ่า คือการเคลื่อนของหมอนรองกระดูกเนี่ยจะเกินเกินออกมานิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ไอตัวนิวเคลียสมันเริ่มไหลมานิดนึง มันเริ่มมีปรินิดหน่อยนะครับ แต่ไม่เกินสามมิลลิเมตรนะครับ ตัวของ fibrosus ก็ยังแบบว่าไม่ไม่ไม่แตกออกแต่มีการบวมเนี่ย ก็มีโอกาสยังไม่ค่อยไม่ค่อยปวดเท่าไหร่ แต่แบบระยะที่สองจะปวดแล้วนะครับ อ่า ระยะที่สองก็คือหมอนรองกระดูกจะไหลออกมาเป็นสี่มิลลิเมตรนะครับ ก็มันก็จะยืดออกมาเนี่ย ตรงเนี้ยมันอาจจะตรงเนี้ยไปไปกดประสาทนะครับ แล้วก็ตัวสารน้ำจะเริ่มชิดแล้วนะครับ แต่เกือบไม่เกือบทะลุนะครับ ยังยังไม่ปริออกมานะครับ แต่จะเริ่มแล้วระยะ เพราะว่ามันเหมือนมีแรงกดนะมันก็เริ่มไหลออก ระยะนี้ผู้ป่วยจะปวดหลังแล้ว ชาไปเป็นหายเนี่ยเนี่ยระยะสอง
ตัวตุยตุยมันไปทับเส้นประสาทไปโดนเส้นประสาท
อ่ามันตุยๆมันบวมๆแล้วมาทับเส้นประสาทเนี่ย ผมปวดระยะเนี่ยนะครับ
ไปเบียดเส้นประสาท
ระยะที่สามครับ ระยะ
แตกเลย
extrusion นะครับ หมอนรองกระดูกเนี่ยออกมาทะลุออกมาแล้ว
รั่วเลย
แปดมิลลิเมตร และสารน้ำทะลุออกมาจาก fibrosus นะครับ แล้วก็มีแต่ยังมีการเชื่อมอยู่นะครับ ระยะนี้ปวดปวดขา ระยะที่สี่ครับ อันนี้หนักเลยครับ เละเลยครับ
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยอันตรายมากที่สุด และผู้ป่วยถ้าเกิดว่าไม่ดูแลไม่ไปผ่าตัดนะ ก็จะมีความเสี่ยงเป็นอัมพาต เพราะว่ามันไปทำให้กดพวกเส้นประสาทเนี่ยมันมันทำงานไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ เหมือนไปบี้เส้นประสาทเลยนะครับกล้ามเนื้อฝ่อลีบได้เพราะว่าเราเราจะขยับจุดนั้นไม่ได้นะครับ รวมทั้งเดินไม่ได้ทีเดียวนะครับมันเราเลือกได้อยากเลือกระยะไหนดีครับ
ไม่เหลือไม่ไปเลย
ไม่ได้เลือกสักระยะ เนี่ยตอนนี้ผมรู้เลยว่าเฮ้ยผมระยะสองผมต้องทำยังไงกลับไปถอยเป็นระยะหนึ่งและสุดท้ายกลับไประยะศูนย์ดังนั้นเวลาคนที่เป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้น เราก็จะต้องรู้ระยะเราแล้วทำยังไงให้ย้อนกลับไปให้ได้นะครับ ก็คือต้องฟื้นฟูกระดูกอ่อน ฟื้นฟูกระดูกแล้วไปออกกำลังกายให้มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมากพอ ดันยังไงให้ตัวน้ำเจลเนี่ยมันทะลุกลับเข้าไปให้ไหลกลับไปอยู่ในที่เดิมนะครับ แล้วก็ ปรับพฤติกรรมเดี๋ยวมาดูวิธีสี่วิธีการรักษานะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.